และนี่ก็คือสาเหตุหลักสำคัญนะคะ ว่าทำไมคนเราถึงป่วย ถ้าเรากินอาหารครบ 5 หมู่ออกกำลังกายแล้วนะคะ แต่ว่าเรายังป่วยอยู่นะคะ นั่นก็คือสาเหตุมาจากไมโตคอนเดรียเสื่อมนะคะ จึงไม่สามารถสร้างเอนไซม์ต่างๆ มากมายนับพันๆชนิดนะคะ มาในเซลล์ของเรานะคะ มาย่อยอาหารหลัก 5 หมู่ที่เรารับประทานเข้าไปนั่นเองนะคะ อาหารที่เรารับประทานเข้าไปนะคะ ก็เพื่อไปสังเคราะห์ ให้ได้รหัสพันธุกรรมใหม่ เพื่อซ่อมแซมเซลล์ที่สึกหรอ แล้วก็สร้างเซลล์ใหม่ทดแทนเซลล์เก่าที่ตายไปนั่นเองนะคะ เพราะในเซลล์เรานะคะ มีไมโตรคอนเดรียนะคะ มากที่สุดเลยในร่างกายของคนเราเนี่ยเป็นล้านๆไมโตรคอนเดรียเลยนะคะ แล้วก็มีขนาดเล็กมากนะคะ เราก็จะมีขนาด 1 ไมครอน ดังนั้นอาหารที่สามารถเข้าสู่ไมโตรคอนเดรียได้ก็ต้องเล็กกว่า 1 ไมครอนค่ะ เพราะว่าต้องผ่านเยื่อบุผนังชั้นต่างๆนะคะ ซึ่งไมโตรคอนเดรียของเราเนี่ยนะคะก็เปรียบเสมือนโรงงานแปรรูปอาหารที่อยู่ในเซลล์ในร่างกายของคนเรานะคะ มีหน้าที่ผลิตเอนไซม์นับพันๆชนิดเลยค่ะ เอนไซม์เหล่านี้นะคะก็จะไปย่อยอาหารที่เราทานเข้าไปเพื่อให้ได้เป็นพลังงานนะคะ นอกจากนี้นะคะก็ยังสังเคราะห์อาหารนะคะให้ได้รหัสพันธุกรรมใหม่นะคะ เพื่อซ่อมแซมเซลล์ที่สึกหรอนะคะแล้วก็สร้างเซลล์ใหม่ทดแทนเซลล์ที่ตายไปแล้วนะคะ ซึ่งก็จะเกิดทุกๆ 7 วันนะคะ เมื่อเซลล์ใดตายไปแล้วเซลล์ใหม่เกิดขึ้นไม่เท่าเทียมกันนะคะ อวัยวะนั้นๆก็จะค่อยๆเสื่อมลงไปหรือฝ่อลงไปนะคะ และถ้าเกิดว่าเซลล์ใดนะคะ สร้างเซลล์ใหม่ แต่มีรหัสพันธุกรรมเพี้ยนไปจากเซลล์เดิมนะคะ ก็จะเกิดโรคมะเร็งได้นะคะ ภูมิต้านทานบกพร่องนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะกิ๊กมีตัวช่วยดีๆนะคะ ก็คือตัวนี้เลยนะคะBeyond Life Essential ค่ะนะคะ Beyond Life Essential เป็นเสริมอาหารในระดับไฟโตโมเลกุลนะคะ ในซองนี้ไม่ได้มีเม็ดเดียวนะคะ มี 3 เม็ดเลยนะคะ ช่วยนะคะดูแลคนที่นะคะทำงานใช้สมองต้องการดูแลสุขภาพ แล้วนอกจากนั้นนะคะ คนที่เคยป่วยเป็นมะเร็ง หรือกังวลว่าจะเป็นมะเร็ง หรือกำลังเป็นมะเร็งอยู่ นะคะ หรือมีเนื้องอกนะคะ ควรต้องทานซองนี้เลยนะคะ เพราะว่าอะไร ซองนี้นะคะมี 3 เม็ด เม็ดที่1นะคะก็คือเม็ดสีเหลือง เป็นวิตามินเกลือแร่และธาตุนะคะ และกรดอะมิโนครบถ้วนเลยนะคะ ส่วนเม็ดที่2นะคะเม็ดสีเขียวๆนะคะเป็น SOD นะคะย่อมาจาก Superoxide Dismutase นะคะ ก็ประกอบไปด้วย 3 สารอาหารหลักเลยนะคะ อันดับแรกก็คือสกัดจากเมลอนฝรั่งเศสนะคะ ซึ่งไปช่วยนะคะเสริมสร้างภูมิคุ้มกันนะคะ ซ่อมแซมเซลล์ นะคะ ฟื้นฟูเซลล์นะคะ ให้พลังงานแก่เซลล์ ต้านอักเสบนะคะ โอเค แล้วนอกจากเมลอนฝรั่งเศสแล้วก็ยังมีโคเอนไซม์ Q10 นะคะ ซึ่งเป็นเอนไซม์ที่สำคัญต่อการมีชีวิตอยู่ของมนุษย์เลยนะคะ ถ้าเรานะคะมีเอนไซม์เหลือเพียงแค่ 25% นะคะ นั่นแปลว่าเราอาจที่จะตายได้นะคะสำคัญมากนะคะ และอีกชนิดหนึ่งนะคะก็คือคลอโรฟิลล์ค่ะ คลอโรฟิลล์นะคะก็สามารถช่วยดูดซับกำจัดนะคะสารพิษที่เข้าสู่ร่างกายนะคะ แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของเซลล์เม็ดเลือดขาว ว้าว ดูแลทุกอย่างเลยนะคะ นอกจากนี้นะคะ เพื่อนๆก็ยังจะเห็นเม็ดสีน้ำตาล เม็ดสีน้ำตาลนี้ก็คือนะคะ สกัดมาจากนิวเคลียสสาหร่ายคลอเรลล่านะคะ และต้นอ่อนของเห็ดชิทาเกะนะคะก็จะได้เบต้ากลูแคนนะคะ อันนี้ก็จะเสริมภูมิคุ้มกันนะคะ ให้กับเซลล์นะคะ ใครที่เคยมีประวัติเป็นเนื้องอกนะคะ หรือเป็นมะเร็ง หรือกำลังกังวลใจอยู่ หรือกำลังเป็นอยู่นะคะ ไม่ว่าที่ใดก็ตามไม่ควรพลาดซองนี้นะคะ เพราะเม็ดสีน้ำตาลและเม็ดสีเขียวจะไปช่วยฟื้นฟูเซลล์ที่ป่วยของเรา และเพิ่มภูมิคุ้มกันเพิ่มภูมิต้านทาน ไม่ให้ โรคต่างๆเข้ามาป้องกันการกลายพันธุ์ของเซลล์ด้วยนะคะ คนที่ไม่ป่วยและไม่เคยเป็นก็ควรต้องทานไว้นะคะ ป้องกันดีกว่ารักษาค่ะ